อย่างที่รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้เรามีโครงการ Easy E-Receipt 2.0 ที่ให้เราได้ลดหย่อนภาษีได้สูงสุด ห้าหมื่น บาท และก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วว่า ห้าหมื่น บาทที่ว่าเนี่ยแบ่งออกเป็น สอง ส่วน และมีอะไรบ้าง แต่คำถามก็คือ ถ้าเราซื้อสินค้าราคาเท่านี้ จะได้ลดหย่อนจริงเท่าไหร่ วันนี้เราจะมาสอนสูตรคำนวณกันครับ สเต็ปแรกเราต้องรู้ก่อนว่ารายได้สุทธิต่อปีเนี่ยของเราอยู่ที่เท่าไหร่ จากนั้นเราก็ต้องมาดูว่าอัตราการเสียภาษีที่เป็นเปอร์เซ็นต์ของเราเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์ สเต็ปต่อมาเราเอาอัตราการเสียภาษีที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับมาคูณยอดใช้จ่ายในโครงการ Easy E-Receipt 2.0 สมมุติเราได้เงินเดือนสุทธิอยู่ที่ สองหมื่น บาท ในปีหนึ่งเนี่ยเราได้เงินเดือนสุทธิต่อปีอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท เพราะฉะนั้นอัตราการเสียภาษีของเราจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราใช้จ่ายในโครงการ Easy E-Receipt ไป หนึ่งหมื่น บาท ก็เอายอดเนี้ยนะครับมาคูณกับอัตราการเสียภาษีของเราในที่นี้ก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมาจาก ห้า ส่วน หนึ่งร้อย หรือ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นั่นเอง มาแทนที่สมการกันครับ ก็คือ หนึ่งหมื่น คูณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ก็จะได้ ห้าร้อย บาท เพราะฉะนั้นยอดที่เราลดหย่อนจริงก็อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนั่นเองครับ อีกตัวอย่างก็คือหากปีหนึ่งเราได้รายได้สุทธิอยู่ที่ สามแสนหกหมื่น บาท เราก็ต้องเสียภาษีอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ สมมุติเราซื้อของในโครงการนี้ไป สองหมื่น บาท ก็เอา สองหมื่น มาคูณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็จะได้ลดหย่อนจริงอยู่ที่ สองพัน บาท และถ้าปีหนึ่งเราได้รายได้สุทธิอยู่ที่ หกแสน บาท อัตราการเสียภาษีอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซื้อของในโครงการนี้ไป สามหมื่น บาท จะได้ลดหย่อนจริงเท่าไหร่ ลองคอมเมนต์ตอบกันมาได้นะครับ